สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีน นิวจาก Queen of Cups by News นะคะ คลิปนี้ว่าด้วยเรื่องสถานการณ์ทั่วไปของชาวราศีมีนค่ะ การเงินการงานสุขภาพแล้วก็การเรียนนะคะ มาดูกันว่าเดือนนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เอ่อวันเดือนปีเกิดเช็คได้ที่ใต้คลิปเช่นเคยนะคะ ของเราเป็นแบบของไทย ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีค่ะ การดูดวงของเราเป็นการดูดวงแบบภาพรวมนะ ไม่ใช่ดูดวงส่วนตัว อันนี้ต้องขอให้เข้าใจตรงกันนะคะว่ามันย่อมมีรายละเอียดอะไรแล้วก็ความหนักเบาของเนื้อหาที่จะเกิดขึ้นที่จะกล่าวต่อไปนี้นะคะ มันย่อมมีความแตกต่างกัน ขอให้รับชมรับฟังอย่างมีวิจารณญาณนะคะ เอาล่ะ มาดูกันนะคะ ดูก่อนสถานการณ์ทั่วไปเดือนนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง ชาวราศีมีนได้ไพ่ตรงกลางเป็นไพ่ดาบนะคะ King of Cups Hierophant Justice เหมือนใครบางคนกำลังจะมีสอบหรือว่าต้องประเมินอะไรบางอย่าง เดือนนี้ห้า Empress นะคะ โอ้ Ten of Swords อือฮึ โอเค ไพ่สวยพอใช้พ่อไพ่สวยพอสมควรเลยแหละ มีเสียบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ตำแหน่งเป็นตำแหน่งที่ไม่ไม่เป็นปัญหา อ่ะ มาดูก่อนเดือนนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง ชาวราศีมีนนะคะ Ace of Swords เดือนนี้มีเรื่องหนักๆให้ต้องคิดต้องทำค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าใจจริงของคุณอยากจะลันลาลันลา มีเรื่องบางเรื่องหรือบางสถานการณ์ทำให้ไอ้เรื่องที่ทำให้สิ่งหรือว่างานที่คุณกำลังจะทำมันช่วงต้นเดือนเนี่ยมันยังมันยังขยับขยายไม่ได้นะคะ คุณจะต้องคิดใหม่ทำใหม่แฮงแมน โดนหน่วงโดนถ่วงเอาไว้ แต่ไพ่บอกว่าในชีวิตของคุณนะจะมีคนที่อาจจะเป็นหัวหน้างานหรือเป็นคนเป็นผู้หญิงหรือคนที่ลักษณะคล้ายๆผู้หญิงรายละเอียดคล้ายผู้หญิงคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณในทั้งเรื่องการเงินแล้วก็ในเรื่องการเงินการงานสุขภาพทั้งหลายเนี่ยเขาจะคอยช่วยเหลือดูแลอยู่ แต่ด้วยสถานการณ์บางอย่างที่มันค่อนข้างลำบาก คุณจะต้องใช้ความเข้มแข็งของคุณตัดเชือกตรงนี้เพื่อให้ ในระหว่างที่รอคอยเพื่อให้สามารถทำทุกอย่างไปได้นะคะสำหรับท่านที่ทั้งทำงานประจำแล้วก็งานส่วนตัวเลย จากไพ่นะ เดือนนี้มีใครบางคนที่จะต้องเข้าสอบช่วงประมาณวันที่สิบเป็นต้นไปมีเกณฑ์ที่จะต้องเข้าสอบอะไรบางอย่างหรือว่าเลื่อนขั้นประเมินผลนะคะถามไพ่ไพ่บอกว่าค่อนข้างยากพอสมควรแต่ว่าถ้าคุณเตรียมตัวดีจะไม่มีปัญหานะคะสามารถผ่านฉลุยไปตามที่เราต้องการได้แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เตรียมตัวก็ตามนั้นเลย จะมีการประเมินผลงานนะคะคนรอบข้างลันลาลันลาแต่ไอ้ความลันลาของเพื่อนฝูงของเราเนี่ยเหมือนมีเราซีเรียสอยู่คนเดียวทำให้สถานการณ์งานที่จะส่งมันช้ามันล่าออกไป โอเคทีนี้ช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะซอสซอสดาบทั้งนั้นเลยให้ระวังสุขภาพของคุณในเรื่องสุขภาพค่อนข้างที่จะ เหมือนมันเป็นโรคโรคที่เราเป็นอยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่ได้แสดงออกมานาน แต่ว่าทีนี้เนื่องจากว่าเรานะคะ ค่อนข้างที่จะ เครียดแล้วก็ซีเรียสอะไรหลายๆอย่างตั้งแต่ช่วงประมาณวัน หลังหลังที่คุณต้องไปสอบต้องไป present อะไรบางอย่าง ให้ระวังสุขภาพ อย่างเช่น ในนี้เดี๋ยวเรามีความรู้สึกว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับโรงพยาบาลเกี่ยวกับอาการปวดหลังก็ได้ มันจะมีอาการกล้ามเนื้อเหมือนเข็มทิ่มจี๊ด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 อะไรอย่างเงี้ยนะคะอ้อหมายถึงบางคนอาจจะได้ฉีดยาวัคซีนอ่ามีโอกาสนะคะ คุณได้ Ten of Swords มา แต่ดูคุณไม่ร่าเริงรื่นรมกับมันเลย และอีกอย่างหนึ่งมีเกณฑ์ว่าจากเดือนนี้จะต้องเดินทางไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจสุขภาพหรือเยี่ยมใครบางคน ไพ่ Magician นะคะ ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงก็ตาม แต่ดูคุณยังลันลาลันลาสบายใจ เพราะว่าคุณรู้ว่าสิ่งที่มันขวางทางคุณอยู่ มันก็เป็นแค่สถานการณ์ที่มันควบคุมไม่ได้ มันไอ้แต่สิ่งที่คุณทำได้ คุณทำไปหมดแล้วนะคะ ได้ Magician เวลาที่กำลังจะแย่ มันจะมีอะไรบางอย่าง หรือใครบางคนเข้ามาช่วยเข้ามา support สนับสนุนคุณ ไพ่สุดท้ายเป็นไพ่ just เป็นไพ่ Universe นะคะ หรือไพ่ The World หมายถึง complete ความสำเร็จ เดือนนี้ปิดจ็อบได้ ใครที่กำลังรอคอยข่าวดี ช่วงกลางเดือนขลุกขลักนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวปลายเดือนจะมีโอกาสที่มันจะประสบความสำเร็จนะคะ นักเรียนนักศึกษาก็เช่นกัน คุณถ้าคุณต้องไปสอบเดือนนี้น่าจะมีโอกาสช่วงต้นเดือนมีโอกาสโดนเลื่อนอะไรบางอย่างไป แต่ว่าช่วงปลายปลายเดือนนะคะ ก็เตรียมตัวให้ดีแล้วกัน เพราะ Universe มาจำเป็นที่จะต้องทำแล้วนะ ถึงเวลาต้องสอบต้องทำอืมเราว่าโอเคมากๆเลยนะคะ คุณมีเวลาคิด มันกลายเป็นว่าเป็นผลดีของเราคือเรามีเวลาคิดที่จะทำอะไรบางอย่างได้นานกว่าปกติ แต่ตอนนี้ให้ระวังสุขภาพของคุณ เพราะเราค่อนข้างมั่นใจว่าเราแข็งแรงทุกอย่างดูดีไปหมดเลย แต่ว่าไอ้ Seven of Swords เนี่ยคือมันอาจจะมีอะไรบางอย่างหลบซ่อนอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัว ทีนี้มันมีเรื่องดาบตรงนี้เข้ามาด้วย ถ้าเป็นเรื่องงานเดือนนี้นะคะ ท่านที่ทำงานกิจการเป็นของตัวส่วนตัวก็ เราว่าคุณอาจจะกำลังคิดอะไรใหม่ๆกำลังหาลู่ทางใหม่ๆ เหมือนจะต้องประเมินประมูลอะไรแล้วมีการมีการทำเซ็นสัญญา ช่วงหนึ่งช่วงประมาณวันที่สิบเป็นต้นไปนะคะ เอ่อเอาจริงๆแล้วว่าอย่าเพิ่งลงทุนอะไรใหม่ๆในช่วงต้นเดือน ปลายเดือนจังหวะดีมีโอกาสได้ติดต่อกับชาวต่างชาติต่างภาษาหรือว่าการส่งออกหรือทำอะไรที่มันเป็นด้านออนไลน์ จริงๆออนไลน์ยังไม่ค่อย work สักเท่าไหร่ไปรอดูช่วงปลายเดือนจริงๆนะถึงจะ work อืม แล้วก็ไหนมีอะไรให้เราเห็นอีก เดือนนี้นะคะ Justice กับ Hierophant เหมือนจะได้เซ็นสัญญาทำอะไรบางอย่างช่วยคอมเมนต์ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์ได้เซ็นสัญญาได้ดีลกับเรื่องกฎหมายอะไรบางอย่างตรงนี้นะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาขอเพิ่มเติมรายละเอียดสิ่งที่ยังไม่ขึ้นมันเป็นเรื่องการเงินเนาะ ขอดูสถานการณ์การเงินของชาวราศีมีนในเดือนนี้หน่อยค่ะ ไพ่ขึ้นมาเป็น Ace of Cups Four of Cups อือฮึ Page of Coins อย่างน้อยก็มีไพ่เงินขึ้น ขอไพ่เสริมค่ะ อู้เก้าดาบ แต่ได้ The Sun ตกลงเป็น The Sun นะคะ สิ่งที่เราเห็นในตอนนี้เรื่องการเงินของคุณ มันมีโอกาสที่จะมีเงินเล็กๆเข้ามือกำลังรอเหมือนคุณกำลังรออะไรบางอย่าง แต่ว่าก็ยังไม่กล้าเสี่ยงไม่กล้าลงทุน เดือนนี้จะมีคนมานำเสนองาน หรือว่าชวนไปทำนู่นทำนี่มอบหมายให้ แต่เราประเมินแล้วไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นเดือนนี้ถ้าถามถึงรายได้พิเศษหรือได้รายได้เสริมไม่ค่อย work นะคะ ไม่ค่อยมีเข้ามา แต่คุณก็จะสามารถประคองตัวเองไปได้เรื่อยๆ เดือนนี้ Ace of Cups ดูแลใส่ใจกับการ กินของตัวเองค่อนข้างมาก ทำอาหารกินเองซะส่วนมาก มีคนชวนไปนู่นไปนี่ก็ไม่ค่อยอยากไปดูฝืนๆนะคะ เก็บเงินซะมากกว่า เก้าดาบมีความกังวลในเรื่องการเงินค่อนข้างสูง คุณกำลังมองประเมินถึง รายได้รายจ่ายที่คุณคำนวณแล้วรู้สึกว่ามันไม่น่าจะพอ แต่ไพ่ The Sun บอกว่าไม่ต้องห่วงนะ คุณจะสามารถผ่านไปได้ค่ะ เดี๋ยวมันก็เช้าแล้ว ก็คือเนี่ยรบกันแทบตายสุดท้ายแล้วมานั่ง คุณก็จะชื่อได้ชื่นชมออกกับสิ่งที่มันออกดอกออกผลนะคะ ก็เดือนนี้หมดไปกับค่ากินซะส่วนมาก ประหยัดทุกอย่างเลยประหยัดทุกเรื่องเลย แต่ว่าคุณก็ไปลงกับค่ากินเยอะนะคะอืมทีนี้เราจะขอเสริมกับเรื่องการงานนิดนึง เพราะเมื่อกี้มันยังไม่ชัดเนาะสำหรับคนที่กำลังหางาน เดือนนี้คุณได้ eight three เราว่าคุณมีโอกาสได้งานสูงมาก อย่างที่บอกว่าใครที่กำลังจะมีการสอบ เตรียมตัวดีๆ ถ้าคุณเตรียมตัวดีมันจะออกตรงตามที่คุณเตรียมเลย แต่ถ้าคุณไม่เตรียมตัวอันนี้ก็ตัวใครตัวมันไพ่ Eight of Coins ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปเหมือนคุณสั่งสมความรู้เอาไว้มาสักพักแล้วนะคะ Three of Cups ได้เฉลิมฉลองแน่นอน Congratulations ล่วงหน้าค่ะ ผู้คนรอบตัวอย่างที่บอกค่อนข้างเรื่อยๆ บรรยากาศสบายๆ แต่ว่ามันมีเรื่องหน่วงๆนะคะ จากสถานการณ์ที่คุณควบคุมไม่ได้ แต่คุณจะต้องฝืน ต้องพยายามทำให้เรียบร้อยเดือน แต่เดือนนี้มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างที่ว่า เอาล่ะ อืม ขอชัดๆขออีกนิดนึงนักเรียนนักศึกษาจริงๆมันก็ขึ้นมาแล้วนะ ว่าถ้าทำทุกอย่างก็โอเคเนี่ยมีโอกาสที่ได้ settle ทุกอย่างทำค่อนข้างดีค่ะ Ace of Wands แล้วก็ The Strength คุณมีความสามารถมีความรู้กำลังที่ต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เหมือนจะต้องคิดงานใหม่ๆที่เป็น create creative มากๆ แล้วก็ต้องพยายาม convince ให้เขาเข้าใจให้เขาเชื่อ Strength นะคะต้องพยายามขึ้นมาเป็นหัวหน้าทีมให้ได้นักเรียนนักศึกษาสติปัญญาความรู้เชี่ยวชาญเก่งมาก แต่ว่าคุณมักจะทำเป็นเฉยๆเมินเมินเฉยนิ่งๆ พอได้แล้วก็รอ รอเส้นตายรอเวลาให้เขามาเร่งอะไรอย่างเงี้ย Seven of Cups นะคะ นั่งดูเฉยๆไป เอาล่ะ มาขอดูคำสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำหน่อย เดือนนี้นะคะไพ่แนะนำ Call your spirit home อันดับแรกถ้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้เราอยากให้คุณโทรกลับบ้าน อะไรที่เครียดอะไรที่เหนื่อยคุยกับคนที่บ้านนะคะ คุณจะได้ไอเดียดีๆ อย่างน้อยก็พักผ่อนจิตใจ เวลาไพ่ขึ้นมามันหมายความว่าคุณ ไม่ค่อยได้ติดต่อกับคนในครอบครัวหรือว่าช่วงนี้มีเรื่องต้องคุยกัน และไม่กล้าพูดไพ่บอกว่าคุยกับเขาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่สองก็คือช่วงนี้จิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว พยายามเรียกขวัญกลับมานะคะ Call your spirit home ไปไหนก็ไม่รู้ wander ไปไหนไม่รู้ fly ไปคิดถึงคนนั้นคนนี้ ขอให้กลับมาโฟกัสกับตัวเองนะคะ เดือนนี้ แล้วก็ looking for look forward ตั้งหน้าตั้งตาทำไป ตอนนี้สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา รอเวลารอจังหวะของมันแค่นั้นเองทำต่อไปได้เลยค่ะ สิ่งที่เรากำลังกังวลไพ่บอกว่าคุณจะได้ความจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นไม่ต้องห่วงนะ และอีกอย่างหนึ่ง have fun ขอให้ทำอย่างมีความสุขสนุกสนาน และมีอย่าไปเครียดกับชีวิตมาก สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันกำลังดำเนินไปถึงความสำเร็จแล้ว อยากให้คุณผ่อนคลาย อยากให้คุณรู้สึกสนุกกับมันมากกว่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ด้วยดี ไม่ต้องไปเครียดกับมัน เพราะมันมันโอเคอยู่แล้ว ตอนนี้คุณกำลังกังวลจนเกินเหตุนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่บอก เดือนนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลย เราก็มองแค่ว่ามีปัญหาแค่เรื่องสุขภาพแล้วก็สุขภาพต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษ เดือนนี้มีโอกาสได้ เดินเฉียดโรงพยาบาลแหละ อาจจะมีการผ่าตัดเล็กปวดท้องหรือกินยาอะไรเงี้ยปรึกษาแพทย์นะคะ นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยมี แต่อย่างอื่นเราถือว่ามันสิ่งที่คุณทำได้คุณทำได้หมดแล้ว สิ่งที่เป็นปัญหาทำให้งานล่าช้า อันนั้นมันก็เนื่องจากสถานการณ์ แต่เดี๋ยวนี้ถ้ามีสอบมีการประเมินคุณจะได้คะแนนถือมาออกมาค่อนข้างดีมากๆค่ะ โอเค อย่าลืมไปดูเรื่องความรักด้วยนะคะ สามารถพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปคอมเมนต์ได้เลยแล้วเข้ามาอ่านตลอดนะ เจอกันเดือนหน้า สวัสดีค่ะ